สวัสดีครับนักเรียนนะครับคุณครูทวีนะครับวิชาทัศนศิลป์ ของชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ วันนี้ เราก็เรียนมาจนครบ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อเราเรียนจบเรียนครบในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเราก็จะมาทำ แบบฝึกหัดท้ายบทเรียนนะครับ ซึ่งมี แบบฝึกหัดข้อสอบมีอยู่สิบข้อนะครับเรียนลองมาดูนะครับ ที่เราเรียนมาก็คือความสมดุลขนาดสัดส่วน รูปและพื้นที่ว่างนะครับ ที่อยู่ในหัวข้อเรื่องสวยงามด้วยความสมดุล เรามาดูว่า แบบทดสอบ ท้ายบทเรียน นะเป็นแบบทดสอบพัฒนาทักษะการทำข้อสอบปรนัยนะครับก็คือกา กากบาทนั่นเองครับเพื่อประเมินผลตามตัวชี้วัดแล้วเรามาดูว่าเรามีตัวชี้วัดสองตัวชี้วัด เรียนอ่านดูได้เลยนะครับตัวชี้วัดสองตัวชี้วัด สหนึ่งจุดหนึ่งป หกทับสองกับสหนึ่งจุดหนึ่งป หกทับห้านะครับตัวชี้วัดของเรา เรามาดูข้อหนึ่ง นักเรียน ดูข้อสอบไปทีละข้อแล้วก็นักเรียนนำกระดาษขึ้นมา เขียน ว่า ข้อหนึ่ง ข้อที่ถูกต้องคือข้อไหนนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปครูจะมาเฉลยให้นะครับ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าภาพวาดคนในข้อใดสมดุล นักเรียนสังเกตดูนะกขคง ข้อไหนดูสมดุลที่สุดนักเรียนก็กาข้อนั้นเลยนะครับ ข้อสอง นักเรียนจะทำอย่างไรเพื่อให้ภาพนี้มีความสมดุลกขคง เราจะทำอะไรให้ภาพนี้เกิดความสมดุลได้นะครับนักเรียนลองดูว่า อันไหนที่เหมาะที่สุดนะครับ ข้อสามถ้าต้องการเพิ่มน้ำหนักภาพ นักเรียนควรใช้สีใดระบายภาพ อย่างที่เราเคยเรียนมาสีก็สามารถ ทำให้เกิดน้ำหนักได้ ครูคงไม่ต้องบอกนะครับว่าสีไหนที่มีน้ำหนักมากที่สุดนักเรียนคง ดูออก ข้อสี่ การวาดภาพให้สมดุลควรปฏิบัติอย่างไร ภาพเราปฏิบัติอย่างไรภาพนั้นถึงจะเกิดความสมดุลนะครับ ข้อห้าภาพในข้อใดมีสัดส่วนที่ไม่เหมาะสม นักเรียนดูตัวสีแดงนะครับไม่เหมาะสมนะครับ สัดส่วนไม่เหมาะสมคือภาพใดให้เรียน กากบาทข้อนั้นเลยนะครับดูว่าสัดส่วนที่มันไม่เหมาะสมมัน ไม่สมดุลนั่นเองนะครับ ข้อหก ข้อใดคือประโยชน์ของพื้นที่ว่างในภาพ นักเรียนลองเลือกดูว่าประโยชน์ของพื้นที่ว่างในภาพคือข้อใดนะครับ เพราะว่าเราเรียนมาในบทเรียนแล้ว ถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถเปิดกลับไปดูในบทเรียนในหนังสือเรียนทัศนศิลป์ได้เลยนะครับ นักเรียน สามารถเปิดย้อนกลับไปดูในเนื้อหาได้นะครับก็จะ รู้ว่าข้อนี้คือข้อไหน เจ็ด ภาพในข้อใดมีพื้นที่ว่างมากที่สุด มากที่สุดนะครับนักเรียนสังเกตว่าพื้นที่ว่างคืออะไรเราเรียนมาแล้วนะบริเวณไหนคือพื้นที่ว่างของภาพ แล้วก็นักเรียนก็นำไปเปรียบเทียบสัดส่วนดูว่าในสี่ภาพนี้ภาพไหนมี บริเวณที่ว่าง มากกว่ากันนะครับคงไม่ยากนะครับนักเรียน ข้อแปด ภาพนี้ใช้สิ่งใดทำให้ภาพเกิดความสมดุล ดูนะครับสังเกตดูนะมีเป็ดตัวเล็กอยู่ฝั่งซ้ายมือเป็ดตัวใหญ่อยู่ฝั่งขวามือ แต่เขาบอกว่าภาพสองภาพนี้พอนำมาคู่กันแบบนี้แล้ว อาจจะเป็น ภาพที่ อยู่คู่กันนั่นแหละเป็นภาพเดียวกันนั่นแหละแต่มีเป็ดอยู่สองฝั่งอย่างเงี้ย เอ๊ะตัวเล็กกับตัวใหญ่ นักเรียนดูนะว่า มันสมดุลด้วยวิธีไหน ซึ่งเขาบอกว่าภาพสองภาพเนี่ยที่ตัวเป็ดสองตัวที่อยู่คู่กันเนี่ยมันสมดุลนะครับน้ำหนักได้เลย แต่มันสมดุลด้วยวิธีไหนสังเกตดูนะครับ เป็ดตัวเล็กเป็นยังไงตัวใหญ่เป็นยังไงแต่มันก็สมดุลกันประมาณนั้นครับ ข้อเก้าข้อใด เป็นความสมดุลของงานปั้น นักเรียนคงดูไม่ยากนะในภาพทั้งหมดเนี่ยมันต้องมีงานปั้นอยู่งานเดียวแน่ๆนะครับนักเรียนก็กากบาทข้อนั้นนะครับ ข้อสิบ ข้อใดเป็นการเพิ่มน้ำหนักสี ให้มีความสมดุล เอ๊ะคุ้นๆนะคุ้นๆเหมือนข้อที่ผ่านมาเลยนะครับนะครับสังเกตดูนะครับ ข้อไหนไม่แน่ใจว่าข้อที่ผ่านมาใกล้เคียงคล้ายๆกันนี่เลย นะพอ ทำลงไปปุ๊บปรากฏว่า เกิดความสมดุลขึ้นมาทันทีนะถ้านักเรียนสังเกตข้อที่ผ่านๆมานักเรียนก็จะทำข้อที่สิบได้นะครับ ขอฝากให้นักเรียน ทำข้อสอบนะครับโดยหากระดาษมาแล้วก็ กาในสิบข้อข้อหนึ่งตอบกข้อสองสอบคอเราประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยให้ ในครั้งหน้านะครับ นักเรียนทำได้ไหมครับ คิดว่านักเรียนต้องทำได้ทุกคนอยู่แล้วไม่ยากนะครับถ้าไม่เข้าใจก็ไปดูในบทเรียนอย่างที่ครูบอกในหนังสือเรียนเรามีเลยนะครับ แล้วนักเรียนก็ ตั้งใจทำนะ ซึ่งมันไม่ยากหรอกนะครับ ฉะนั้นสัปดาห์นี้คุณครูขอจบเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราไว้เจอกันในสัปดาห์หน้านะครับนักเรียน สวัสดีครับ